พับมาเนี่ยนะครับนี่นะครับม้วนพับมา ม้วนพับมาพาดอยู่ที่เข่านะครับแล้วก็จะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ นี่ก็คือเอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แล้วก็เส้นที่เจ็ดนะครับเส้นที่เจ็ดที่เราดูนะครับเนี่ยครับ จะมีความโค้งสวยงามนะครับนี่คือเอกลักษณ์ ของพิมพ์ทรงของยะวันแกะนะครับดูการลักษณะเข้านะครับ แกะจีวรนี่เสียบเข้าเลยครับเนี่ยแหลมๆเสียบเข้าเลยครับ เสียบเข้าเลยครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นโค้งนะครับ โค้งตกท้องช้างมานะครับสวยงามนะครับ สวยงามเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่สี่ตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ครับจะจมหายแล้วก็ทับกลืนเข้าไปใต้นี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่ห้าเส้นที่หกเส้นที่เจ็ดเส้นที่เจ็ดก็จากตรงนี้นะครับข้อมือนะครับจะพาดมาทางนี้นะครับ ที่เราไม่